ขอให้เรา จงคิดจงพิจารณาว่า คนในโลก ใบนี้ ไม่มี ใครในโลกนี้ จะมองเรา ดีหมดทุกคน แม้แต่ว่า บางครั้งบางคราว เราเดินบนน้ำได้ เขาก็หาว่า เราว่ายน้ำไม่เป็น เราอย่าไปสนใจ ในคำพูดของคนเหล่านี้ เพราะบางครั้งบางคราวแล้ว อุปมาอุปไมย เหมือนฝนตก เรามีร่ม เรากางร่มออก แล้วชวนคนอื่น เข้ามาอยู่ในร่มของเรา คนอื่นถ้าเขาไม่ได้รักเรา แต่เขามีคนที่เขารักแล้ว เขาย่อมเดินเปียกฝน ไม่ยอมมาอยู่ในร่ม ของเราอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงใคร่ครวญ พิจารณาว่า คนทั้งโลกนี้ ไม่มีใครที่จะเกลียดเราทั้งหมด และไม่มีใคร ที่จะรักเราทั้งหมด เหมือนสุภาษิตที่ว่า คนรักเราเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ เป็นของธรรมดา ในโลกนี้ ที่เราหนีไม่พ้นแน่นอน ต่อคำติฉินนินทา ของคนทั้งหลาย ขอให้พวกเรานั้น จงพยายาม ยึดมั่น สร้างคุณงามความดี ยกใจของเรา ให้สูงขึ้น ให้ใจของเรานั้น เป็นใจที่ประเสริฐที่สุด ถ้าเราสามารถ ยกใจของเรา ให้เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด แม้ว่าคนหมื่นคน จะมองเรา ด้วยความคิดอะไร เราก็อย่าไปสนใจเขา เพราะอะไร เพราะเรานั้นก็ไม่สามารถ ที่จะไป ทำตามความคิด ของคนทั้งหมื่นคนได้ แต่ขอให้เราจึงยึดมั่นว่า เราจะสร้างคุณงามความดี เพราะคุณงามความดีนั้น ไม่ได้เป็นไปตามปากของคนอื่น แต่ว่าถ้าเราทำความชั่ว แล้วมีคนมาบอกว่า เราเป็นคนดี ถามจริงๆว่า เราจะเป็นคนดีตามปากเขาได้หรือเปล่า แต่ถ้าเรายึดมั่นถือมั่น ในคุณงามความดี ถ้ามีคนมาบอกเราว่า เราเป็นคนชั่ว ถามว่าเราจะเป็นคนชั่วตามปากเขาหรือเปล่า เราอย่าไปหวั่นไหว ตามคำพูดของคน ตามความคิดของคน ขอให้เรายึดมั่นอย่างเดียวว่า ใครจะว่าใครจะชังก็ช่างเขาเถิด ใครจะเชิดใครจะชูก็ช่างเขา ใครจะด่าใครจะบ่นก็ทนเอา ขอให้ใจเราร่มเย็นนั้นเป็นพอ เพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่ต้องไปสนใจใคร สนใจอยู่อย่างเดียวว่า เราจะสร้างคุณงามความดี เราจะสร้างบารมี ให้สูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เราจะสร้างความสุข ให้เกิดขึ้นภายในใจ ถ้าเราทำได้อย่างนี้ ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ก็คือใจของเรานั่นแหละ จะมีความสุข ขอให้เราจง อย่าไปสนใจในคำพูดของคนอื่น ขอให้เราสนใจ ในการประพฤติปฏิบัติ ยึดมั่นความดีอย่างเดียว รับรองว่า พวกเราจะพบกับความสุขอย่างแน่นอน